พลพรรคนักปรุง
พบกับผมอีกแล้วนะครับในช่วง Be the Best ปกติแล้วเวลาเรานึกถึงลูกเดือยครับเรานึกถึงของหวานหรือการโรยบนสลัดทีเนี้ยผมเลยคิดว่าถ้าเราเอาลูกเดือยเนี่ยครับไปทานเป็นของคาวมันน่าจะเข้ากับพวกครีมหรือชีสและมันก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบครับซึ่งผมนึกถึงอาหารอิตาเลียนจานหนึ่งครับนั่นคือรีซอตโต้ซึ่งเมนูในวันนี้ครับคล้ายๆกับรีซอตโต้ผมเลยเปลี่ยนจากข้าวที่ใช้ในรีซอตโต้ปกติครับเป็นลูกเดือยแทนและนำไปผัดกับพวกซีฟู้ดแล้วก็หญ้าฝรั่นครับ ก่อนหน้านี้ผมได้ต้มลูกเดือยทิ้งไว้นะครับก็เดี๋ยวจะต้มประมาณสักยี่สิบนาทีครับผมอยากให้ลูกเดือยเนี่ยนุ่มแต่ก่อนที่จะต้มครับผมแนะนำให้แช่น้ำทิ้งไว้สัก สามถึงสี่ ชั่วโมงครับหรืออาจจะข้ามคืนเลยก็ได้เพื่อจะทำให้ลูกเดือยเนี่ยสุกไวๆครับเดี๋ยว เริ่มหั่นตัวหัวหอมกันครับเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆนะครับ หญ้าฝรั่นหรือซัฟฟอนครับวิธีการดึงสีแล้วก็กลิ่นของเขาง่ายๆเลยครับเทน้ำร้อนใส่ลงไปนิดนึงครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะดูลูกเดือยของเราครับ ลูกเดือยได้แล้วนะครับก็เริ่มนิ่มละ เดี๋ยวจะสะเด็ดน้ำครับ จะเริ่มผัดลูกเดือยแล้วนะครับก็เริ่มแรกเดี๋ยวจะใส่หัวหอมก่อน แล้วก็เนยครับ พอหัวหอมเริ่มใสครับก็จะใส่ตัวซีฟู้ดครับ พอซีฟู้ดเริ่มสุกนะครับก็ใส่ไวน์ขาวครึ่งถ้วยครับ ใกล้สุกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาซีฟู้ดขึ้นนะครับคือที่ผมเอาซีฟู้ดขึ้นเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราคลุกนานๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวซีฟู้ดเนี่ยยิ่งหดไปเรื่อยๆครับแล้ว ตัวซีฟู้ดเนี่ยจะไม่อร่อยครับ เห็นไหมครับว่าไวน์เริ่มงวดละใส่ครีมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวน้ำหญ้าฝรั่นนะครับ ระหว่างนี้สามารถปรุงรสได้ครับใช้เกลือกับพริกไทยครับ จากนั้นนะครับเบาไฟ ใส่ลูกเดือยครับ อย่างที่บอกตอนต้นนะครับ ตัวลูกเดือยเนี่ยมันน่าจะเหมาะกับครีมแล้วก็ชีสผมเลยจะใส่ตัวพาร์เมซานชีสเข้าไปด้วยครับ เสร็จเรียบร้อยครับลูกเดือยผัดครีมซีฟู้ดครับ สำหรับลูกเดือยครีมซีฟู้ดนะครับก็จะมีความหอมของหญ้าฝรั่นแล้วก็ความหอมของไวน์ครับ ส่วนรสชาติเนี่ย ก็จะมาจากซีฟู้ดแล้วก็เกลือเล็กน้อยครับ โรยตัวผักไมโครกรีนนิดนึงครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ตัวลูกเดือยเนี่ยเขาจะมีความนุ่มแล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยครับมีกรุบๆเล็กน้อยสำหรับหญ้าฝรั่นนะครับ มันทำให้สีสันของจานนี้มีสีสวยยิ่งขึ้นแล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากๆหอมมากครับสำหรับผมการทำอาหารไม่จำเป็นต้องยุ่งยากเสมอไปครับอยู่ที่ว่าเราสามารถดึงจุดเด่นของอาหารนั้นๆออกมาได้ดีหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วงครับเป็นหน้าที่ของผมเองแล้วพบกับผมและเมนูอร่อยๆในช่วง Be the Best ครั้งต่อไปแล้วพบกันครับ
ชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารชมรายการพลพรรคนักปรุงอย่างสนุกจบแล้ว ไม่อยากจะพลาดรายการของเราอีกต่อไปนะครับ ง่ายนิดเดียวเองครับ กด subscribe ครับ